ทางศรีสะเกษเองเพิ่นได้ร่วมรำบวงสรวงนะคะแม่ศรีสะเกษนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ ที่บริเวณวงเวียนรูปหล่อพระนางศรีสะเกษเทศบาลเมืองศรีสะเกษนายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัด พร้อมนางสาวภัคนันท์ศิลาอาจนายกเหล่ากาชาดจังหวัดศรีสะเกษร่วมกันประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์เย็น ในงานบวงสรวงและสมโภชรูปหล่อพระนางศรีสะเกษประจำปี 2568 โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษพร้อมกับนางรำจากส่วนราชการและประชาชนในเขตเทศบาลเมืองศรีสะเกษพร้อมใจกันสวมเสื้อแซวสีเหลืองร่วมในกิจกรรมรำถวาย พลังแห่งศรัทธาถวายให้กับพระนางศรีสะเกษนะคะ เพื่อแสดงถึงพลังแห่งศรัทธาผ่านการฟ้อนรำของประชาชนจำนวนกว่า 500 คนนำกัน โดยตามตำนานพระนางศรีสะเกษค่ะ ถือว่าเป็นผู้อำนวยการสร้างปราสาทสะกำแพง ทรงเป็นประธานในพิธี ถวายเทวาลัยปราสาทสะกำแพง และได้เข้าพิธีทรงสนานนะคะ ลงอาบน้ำสระผมในสระกำแพง ทรงฟ้อนรำบวงสรวงเดี่ยวหน้าเทวรูปพระวิษณุ อัญเชิญพระเจ้าผู้ทรงฤทธาศักดานุภาพ มารับมอบเทวาลัยเป็นสิ่งสถิต คนทั่วไปได้ซาบซึ้งค่ะ และก็ระลึกถึงเหตุการณ์ในเทื่อนั้น จึงได้เรียกขานว่าพระนางศรีสระผม ต่อมาพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกนะคะ โปรดเกล้าพระราชทาน ให้ตั้งเมืองใหม่แยกจากเมืองคูขัน โดยใส่ชื่อว่าเมืองศรีสะเกษเพื่อเป็นการให้เกียรติและก็เป็นอนุสรณ์แก่พระนางศรีสะผม จนกระทั่งต่อมาได้เปลี่ยนเป็นพระนางศรีสะเกษในปีพุทธศักราช 2554 ซึ่งรูปหล่อพระนางศรีสะเกษค่ะสร้างโดยโลหะทองเหลืองร่มดำขนาดคนจริง ซึ่งชาวบ้านจังหวัดศรีสะเกษเองก็ได้ร่วมกันจัดสร้างรูปหล่อพระนางศรีสะเกษขึ้น เพื่อประดิษฐานไว้เป็นสมบัติคู่บ้านคู่เมือง และก็เป็นที่สักการะของคนทั่วไป และก็ได้มีการจัดงานบวงสรวงแบบนี้นะคะ ขึ้นเป็นประจำทุกๆปีนั่นเองค่ะ